โอเคครับผม Game เริ่มขึ้นนะครับ ไม่รู้ครับ เปิดเข้าซ่อมเครื่องก่อน ผู้ล่าอยู่ใกล้ฉันครับ น้องหมอ ตรงโน้นเหรอ ยังไม่มีใครขึ้นไป ปิดรถไฟนะครับ โนนฮันเตอร์อยู่ตรงโน้น สูงสูง ไม่แน่ใจว่าเป็นแบ็คไวท์หรือเปล่า มองไม่เห็นครับ แบ็คไวท์จริงด้วยครับผม น้องนักโทษ เดี๋ยวก่อนทำไรอ่ะ อยู่เดียวรถไปเฉยเลย ฮันก็ไม่ได้ไล่นะครับ <sighs> แล้วเพื่อนจะเล่นยังไงเนี่ย ไม่กล้าไปซ่อมเครื่องนั้นเลย ปกติเครื่องนั้นจะมีรถอยู่นะครับ ถ้าฮันไล่ก็ขึ้นรถได้อะไรอย่างเงี้ย น้องนักโทษยังจุกอยู่นะครับ นานอยู่ รอบนี้น้องพราวได้ซ่อมครับผม น้องนักโทษจุกนานอยู่นะ เดี๋ยวเราไป คือถ้าเข้ามาจุกเครื่องนี้ต้องบอกเลยว่าไม่มีรถแล้วนะครับ มีคนรถไป นักโทษจุกนานนานเยี่ยมเลย สายซ่อมไม่ได้ซ่อมครับ น้องสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง naiqueue ครับผม น้องพายน้ำก็ยังตีเพื่อนไม่ได้นะครับ รอบนี้ฮันไม่ลุมนะครับ ต้องบอกว่าเซอร์ก็ คลายเครียดหน่อย แบบไม่ตื่นไม่กดดันมาก 5 เครื่องครับ เราซ่อมไปประมาณเกือบเครื่องนะ เมื่อกี้มีน้องมาช่วย ก็เลยไม่เต็มเครื่อง แต่ถ้ารวมกับเครื่องนี้น่าจะเครื่องกว่าแล้ว ก็56โอ้ยนักโทษล้มแล้วครับ จุกนาน ตอนนี้เหลือ3เครื่องนะครับ ไม่น่า3เครื่องเต็มอ่ะ เพราะของเราก็ครึ่งหนึ่งแล้ว ฮันเตอร์เห็นเราครับ โอ้ย ฮันเตอร์ตีใหญ่ละ น้องบอกว่าไปแล้วครับ ช่วงนี้ติด Roblox ครับผม ได้ครับ ขอบคุณที่แวะมาเล่นด้วยกันนะครับ น้องยูนิส เดี๋ยวเราซื้อ วิ่งเร็วนิดนึง แล้วก็อยากจะซื้อปืนครับ แต่ไม่มีตังค์ สาวน้อยพาฮันเตอร์ไปไกลๆก็ได้นะครับ พาดูไปเรื่อยๆ อย่างที่บอกครับ นั่นแหละเอารถไปแล้วมีคนเอารถไป มองไม่เห็นน้องครับ น้องอยู่ไหนเนี่ย บอกให้หนึ่งที เดี๋ยวก่อนนะ เรายัง อุ้ย เราโดนตีไม่ได้แล้วตอนเนี้ย <laughs> พอดีไปก่อน ช่วยไม่ได้จริง ได้แค่นี้แหละ มีคนซื้ออยู่นะครับผม เดี๋ยวเราไปเปิดประตูแล้ว สาวน้อยโดดลงมา โอเคครับ เขาไม่ ตามมา กะว่าถ้าเขา ตามมาเราจะโดดจะวาร์ปขึ้นไปที่เดิมนะครับ ไปที่อื่นสิครับผม ไม่มีแล้วครับ ไม่มีแล้ว ผู้ล่าอยู่ใกล้ฉันอ้าว ยังตามเราอยู่นะครับ ต้องหาไม้เข้าแล้วล่ะ อุ้ย เกือบไป แล้วเราจะไปไหนเนี่ย โอ้โห ตรงนี้ไม่มีไม้ครับ ลืม นักโทษเล่นไปหมดแล้ว ขอทางหน่อย เขาไม่ตีหรอก โอ้ย โดนได้ยังไงเนี่ย ช่วยเพื่อนครับ ช่วยเพื่อน โอ้โห ปืน ปืน ตั้งไปช่วยเพื่อนหน่อยครับ ไปช่วยเพื่อนหน่อยแล้ว ไปช่วยเพื่อนหน่อย เดี๋ยวพี่คิวไปช่วย เดี๋ยวพี่คิวไปช่วย นั่นไง ได้ปืนกันและกันครับ มีปืน2กระบอกตอนนี้ ประตูเปิดหรือยังเอ่ย น้องต้องใจเย็นๆใจเย็นๆ เข้าไปก่อนเลยเข้าไปเลยเข้าไปเลย มีใครยังไม่ออกอีกมั้งนักโทษนักโทษนักโทษ ผู้อย่างรู้ สาวน้อยโอเคหมดแล้วครับ โอ้ย ลุ้นขอบคุณน้องนักโทษ ไม่ขอบคุณทุกคน